สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องนะครับ ปืนที่ส่งมาขายนะครับ พอดีว่าวันนี้จริงๆก็คือช่วงนี้แหละ ผมได้แจ้งไว้ในในในเพจแล้วนะครับ แล้วก็ในคลิปล่าสุดแล้วนะว่า ร้านเนี่ยจะหยุดประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็ไม่ได้ทำการจัดส่งให้ในบางตัวนะครับ ก็แต่ว่าจะมียังการรับนะครับ ปืนที่ส่งมาขายอยู่นะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนที่อยู่ให้เนาะ พอดีว่าวันนี้ที่เปลี่ยนที่อยู่มาเนี่ย อุปกรณ์อะไรอาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับ ก็อาจจะมีกล้องสั่นบ้างนะครับ หรือว่าเสียงไม่ชัดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค จะมาถ่ายคลิปเปิดกล่องให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ อันนี้นะครับ ปืนที่ส่งมาขาย เนาะ นี่นะครับ ยังไม่ได้แกะมานะครับ โอเค ตัวนี้ถ้า จะไม่ผิดจะเป็น วินกันนะครับ เจ็ดศูนย์แปด นะครับ พอดีว่ามีท่านที่สนใจขายส่งมานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับวินกัน เจ็ดศูนย์แปด นี่นะครับปืน ก็มีสปีดนะครับ แล้วก็เห็นมี เจ้าตัว รางนะครับ นี่เนาะ อันนี้มีแก๊สมาแล้วนะครับ ลูกใส่มาแล้วเนาะ เห็นไหม เดี๋ยวผมขอขยับกล้องนิดนึง โอเค เดี๋ยวขอเอา เจ้าตัว ลูกออกก่อนเนาะ เพราะว่าอาจจะไม่ยิงทดสอบเยอะนะครับ อาจจะยิงเปล่าให้ดูกันเนาะ เพราะว่ามันสถานที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับ เดี๋ยวผมดูปลอกก่อน ผมจะเอาตัวยางมันออกก่อนนะครับ พอดีว่าจะเอา ลูกที่ค้างอยู่ออกนะครับ โอเค อันนี้น่าจะดันออกไม่ได้ ต้องหาอะไรมาดันออกไปเนาะ ไม่เป็นไร นี่เนาะ อันนี้เป็นปลอกนะครับ มีหกปลอกเนาะ โอเคนะครับ อันนี้ เห็นมีใส่แก๊สไว้แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่า ยิงได้ไหมเนาะ วันนี้เป็นวันที่สี่นะครับ ท่านที่ส่งขายนะส่งมาแต่เมื่อวานที่สามนะ แต่ว่าลองแก๊สเปล่าก่อนนะครับ อันนี้ไม่มีปลอกนะครับ อ่า ไม่มีนะครับ ไม่แน่ใจว่าแก๊สหมดหรือว่ายังไงครับ เดี๋ยวเอาออกก่อนเนาะ หมุนออกนะครับ กล้องขยับนิดนึงนะครับ อ่า นี่นะครับ เอาปลอกออกมาไอเอา แก๊สออกมาแล้ว พอดีว่าผมสั่งแก๊สมาใหม่เนาะ มาลองนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ตรงร่อง อย่างที่บอกครับ ถ้าเล่นวินกันนะครับ หรือพวกแก๊ส ซี โอ ทู เนี่ย พยายามเล่นให้หมดในหลอดเดียวนะครับ นี่นะครับ ใส่ไปแล้ว แล้วก็หมุนกลับเข้ามานะครับ ทดสอบนะครับว่าแก๊สรั่วซึมหรือเปล่า พยายามหมุนให้แน่นๆนะครับ ตอนนี้ผมยังหมุนไม่แน่นเลยนะ ยังมีเสียงอยู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงขอฟังเสียงนะครับ ยังมีเสียงบางๆอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่า น่าจะหมุนแน่นแล้วนะ น่าจะสุดแล้วนะครับ มีเสียงซึมนะครับ มีเสียงซึมๆนะครับตรงนี้ เดี๋ยวลองยิงนะครับ ยิงได้นะครับ แต่ว่ามีเสียงซึมๆนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับพอดีกล้องมันไหล พอดีไม่มีขาตั้งเนาะ สักครู่หนึ่ง ตอนนี้ก็ยังมีเสียงเบาๆนะครับ อ๋อเงียบไปแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะ ใช้แก๊สใหม่นะครับ หรือว่าถ้าเป็นแก๊สใหม่เนี่ย แรงดันมันอาจจะสูงนะครับ ก็ทำให้ มีเสียงได้นิดหน่อยนะครับ ก็พยายามใช้ให้หมดไปหนึ่งหลอดนะครับ ตอนนี้ไม่มีเสียงแล้ว โอเคเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะลอง ทดสอบนะครับ อีก อีกหลอดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองเอาแก๊สตัวนี้ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็จะมาทดสอบอีกทีนึงว่าตัวแก๊สเนี่ยรั่วซึมแค่ไหนนะครับผม โอเคนะครับ ส่วนถ้าใครสนใจตัวนี้ครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราทดสอบอีกทีนึงก่อนเนาะ แล้วก็จะ ลงขายอีกทีนะครับ ก็ทักมาสอบถามกันก่อนได้ครับผมตัวนี้สนใจส่งมาขายนะครับ ก็ลองทักเข้ามาใน ไลน์นะครับ หรือเพจร้านก็ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกในหลายๆด้านนะครับของวันนี้นะครับ สวัสดีครับ